เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ก็ หน้าเว็บไซต์เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ four year anniversary นะ โอเคครับผมกิจกรรมครบรอบ สี่ ปีลุ้นรับบิงโก แจกโชครวมกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทอ่ะข้างบนเขียน หนึ่งแสน นะก็เนี่ยของรางวัลที่เราจะสุ่มเนี่ยของรางวัลใหญ่ๆเนี่ยก็จะเป็นพวกนี้เลยนะ อุปกรณ์ gaming ครบเซตนะครับผมนะ แล้วก็เป็นเก้าอี้ gaming โน้ตบุ๊กอะไรเงี้ย แล้วก็มีแก้วนะ แล้วก็เป็นอั่งเปานะอ่ารอบนี้ไม่แน่ใจว่า อ่า ของรางวัลอ๋อนี่ไงมีมีบอกมีบอกอะไรดูก่อน โอเคครับกติกาในการเล่นนะ ในการหาไอ้โทเค็นเนี่ยน่าจะหาได้จากสามอย่างใช่ไหม ก็จะมีหาได้จาก monster ในในเซิร์ฟเลยนะ ไม่ว่าจะตีตัวไหนเนี่ยทั้งเซิร์ฟเวอร์เลยนะ ที่มีเลเวลเจ็ดสิบหมายหมายถึงว่า monster เนี่ยมีเลเวลเจ็ดสิบขึ้นไปนะ มีโอกาส drop เข้าตัวเนี่ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เยอะมากเลยนะ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เออ ขึ้นไปนะ และจำกัด การรับสิบร้อยชิ้นต่อวันไม่เยอะนะ ก็คือว่ารีทุกๆเที่ยงคืนนะ อ่า ก็มีโอกาสที่จะ ได้ได้ไอตั๋วเนี้ย ไอโทเค็นเนี้ย ร้อยชิ้น หมายถึงว่ารวมทั้งเซิร์ฟนะ ถ้าครบร้อยชิ้นก็มันก็จะไม่ drop แล้วประมาณนั้น อ่า ก็หาได้จากการบริจาคด้วยนะครับผมนะ คลิกดูรายละเอียดได้เลยนะ เมื่อกี้นี้ก็ห้าร้อยบาทน่าจะได้สอง อ่า เนี่ย เออ ใช่ไหม เอ้ยอ๋อ ต้องหนึ่งพันนะ อ๋อหนึ่งพันได้สอง ห้าร้อยบาทไม่ได้นะ ก็คือต้องเติมหนึ่งพันได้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 ตั๋วในสองอ่า ถ้าเติมสามแบบผมเนี่ยก็จะได้หก อ่า อย่างนี้เลยนะครับผมนะ อ่าอันนี้รายละเอียด donation นะ อ่า แล้วก็อย่างอื่นก็ของแถมอะไรเหมือนเหมือนเดิม เหมือน donation ทั่วไปนะ หาได้จากกิจกรรม Refine Ranking อย่างที่ผมทำเนี่ย อย่างคลิปวิดีโอเนี้ยที่ผมทำเนี่ย เออ พอบวกเจ็ดได้เนี่ย มันก็มาแลกใช่ไหมได้ห้าอันโคตรคุ้มเลยไอ้บวกเจ็ดเนี่ย แต่แม่งบวกโคตรยากเลย นะ แม่งต้องแบบอย่างผมอะมันกดรัวไปไง เออ โอเคครับผมก็ อ่ะแล้วก็นี่พิเศษช่วงเวลากิจกรรมจะมีโอกาสได้รับเฮ้ยอั่งเปาเหรอ คืออั่งเปาเข้าตัวละครเลยว่ะ เออ คือแบบตีมอนได้อั่งเปานะเว้ย มีโอกาสได้นะเว้ยเนี่ย เออ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เหมือนล่าการ์ดเลยนะ ตัวไหนก็ได้นะครับผมมอนเหมือนกันเลยนะ เวลเจ็ดสิบขึ้นไปนะ แต่เปอร์เซ็นต์เนี่ยจะน้อยกว่าโทเค็นนะ เปอร์เซ็นต์มันจะ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็คือได้สามร้อยเลยนะ จำกัด สองร้อย ชิ้นเท่านั้น อันนี้คือแบบ สองร้อย ชิ้นทั้งกิจกรรมเลยนะ ก็คือไม่ว่าเวลาจะเหลือหนึ่งสัปดาห์อะไรเงี้ย ก็จำกัด สองร้อย ชิ้น อ่ะ ก็คูณ สามร้อย เข้าไปก็แจกเยอะเหมือนกันนะ อ่า โอเคครับผม รางวัลใหญ่สุดเลยนะครับผมนะ ก็จะเป็น อ่า อะไรเนี่ย อ่านว่าอะไรวะ เอเอ Acer เหรอ Acer วะ Acer หรือ Acer เนี่ยรุ่นนี้ผมอ่านไม่ออกอะเออ Acer Nitro ปะ Acer Nitro อะประมาณนั้น Acer เอเกอร์ Acer อ่าก็จะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับผมนะสองหมื่นห้าพันบาทนะเก้าร้อย โคตรแพงอ่าแล้วก็มีเก้าอี้ gaming นะครับผมนะโนโบนะ สี่พันสามร้อยหนึ่งรางวัลนะแล้วก็เป็นอุปกรณ์ gaming นะครับผมนะประมาณรวมๆ สองพัน บาทนะแล้วก็ อ่างเปาอ่างเปาเนี่ยมาแจกในอันนี้อีกทีนะในในสุ่มอีกทีไม่เกี่ยวกับตีมอนนะอันนี้รางวัลที่สี่ก็สองร้อยรางวัลเลยนะอุ้ย ลุ้นกันเพลินน่ะผมบอกเลยนะวันที่แจกรางวัลลุ้นกันเพลินน่ะแล้วก็มีแก้วโหแก้วนี่คือทีเด็ดเลยนะสวยด้วยเก็บความเย็นได้ โหเยอะเลยนะแล้วก็ อ่าสี่สิบรางวัลเลยนะครับผมนะมูลค่ารวมในหนึ่งหมื่นบาทโหแก้วมีสี่สิบใบแล้วก็มีเสื้อด้วยนะครับผมนะเฮ้ยเสื้อสีนี้สวยนะ อันนี้ไม่ใช่อันนี้มันเป็นสีกรมปะ อ่าสีกรมท่านะเออเพราะว่าอันเก่าจะเป็นสีขาวกับดำนะอันนี้ปีที่สี่โอ้นะก็ประมาณนี้นะครับของรางวัลนะโอเคครับผม ครับสวัสดีทุกคนด้วยครับอยู่กับผมในเกม Ragnarok Online Server PRONTERA ครับเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก ห้าจุดศูนย์ ครับรองรับทุกระบบเลยทั้ง พี ซี Android และ iOS ครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอผมได้เลยนะโอเคครับผมเซิร์ฟเวอร์เราก็เปิดกันมาอย่างยาวนานนะครับผมนะเข้าปีที่สี่แล้วอ่าไม่ใช่เข้าปีที่ห้าแล้วนะก็คือครบสี่ปีเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้ก็มีกิจกรรมเข้ามานะครับผมเป็นกิจกรรมอ่าลุ้นรางวัลนะก็คือสุ่มนี่แหละสุ่มลุ้นรางวัลพวกโน้ตบุ๊กอะไรก็คือตามหน้าแฟนเพจเลยแต่ว่าการสุ่มเนี่ยไม่ใช่ว่าใครก็สุ่มได้นะก็คือก็ต้องมีตั๋วไปสุ่มซึ่งกิจกรรมเนี่ยอ่าการหาตั๋วก็คือไปฆ่ามอนปกติแล้วมันก็จะมีการ drop ศูนย์จุดเท่าไหร่เนี่ยผมไม่แน่ใจนะเนี่ยเห็นปะมีคนได้บิงโกโทเค็นอ่า four year เนี่ยเขาก็จะได้ไปไปสุ่มได้ได้ครั้งหนึ่งอย่างเงี้ยก็ไปเขาเรียกว่าไงอ่ะ ไปใส่ชื่อเฟซอ่าแล้วก็เหมือนมีหนึ่งสิทธิ์อ่ะถ้าใครยิ่งสิทธิ์เยอะก็มีโอกาสที่จะ ออกชื่อตัวเองเยอะประมาณนั้นเลยนะโอเคครับผมก็ ผมก็จะหาตั๋วด้วยการอ่ามาตีบวกเจ็ดหมวกกิจนะคือหมวกกิจกรรมเนี่ยถ้าตีบวกปกติมันแลกแต้มถูกไหมอ่าบวกแบบบวกห้าได้ บวกห้าได้หนึ่งแต้มบวกหกสองแต้มเงี้ยบวกเจ็ดห้าแต้มอ่าแต่เราจะไม่เอาบวกเจ็ดเพื่อที่จะเอาห้าแต้มนะแต่เราจะบวกเจ็ดเพื่อที่จะไปเอาห้าตั๋ว อ่าเนี่ยคือบวกเจ็ดหนึ่งชิ้นเนี่ยแลกตั๋ว ได้ห้าใบเลยโคตรเยอะเลยนะแล้วก็จำกัดเนี่ยห้าร้อยตั๋วก็คือว่าจำกัดประมาณหนึ่ง หนึ่งร้อยใบบวกเจ็ดอะบวกเจ็ดบวกกิจหนึ่งร้อยใบก็คือเดี๋ยวผมจะรีบมาจัดก่อนแล้วเดี๋ยวลงคลิปให้ดูกันอย่างไวๆเผื่อใครเห็นคลิปนี้ก็คือจะไปบวกตามนะอ่าก็คือกิจกรรมดีอ่ะผมว่า <laughs> อยากอยากอยากมีตั๋วบ้างเอออยากมีชื่อผมเผื่อได้รางวัลใหญ่บ้างนะโอเคมาเดี๋ยวมาลุยกันเลยนะอ่าผมมี แมนรูเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดตัวนะแล้วก็ chainmail เนี่ยทั้งหมดสามเออ ยี่สิบสามก็คือรวมกันแล้วก็ประมาณหนึ่งร้อย ซึ่งทั้ง chainmail ทั้งแมนรูเนี่ยมันสามารถแลก ได้สองอันนะแลกหมวกกิจได้สองอันเท่ากับผมจะมีหมวกกิจสองร้อยใบนะคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวดูว่าไอ้หมวกกิจสองร้อยใบเนี่ยจะได้บวกเจ็ดบ้างหรือเปล่าหรือว่าได้เยอะ ได้เยอะไหม <laughs> เพราะต้องมีบ้างแหละผมถ้าไม่มีผมโกรธจริงๆอ่ะเอาไม่มีโกรธจริงๆนะเออหรือได้บวกหกเยอะๆเอาอีลูเทพยัดแม่งเลยดีกว่ามากนะผมว่าโอเคครับผมวิธีการแรกก็กดอันแรกเลยนะครับผมนั่นเนี่ยเลือกเป็นแมนหรือ chainmail แต่แมนอยู่ในรถเข็นนะผมว่าเอา chainmail ก่อนโอเค ก็โห วี ร้อยพอดีเลยสวยนะเลขสวยนะครบรอบปีและแถมอ่าอีอีเวนต์รีไฟแฮทเนี่ยมัน วี ร้อยพอดีเลยเท่อยู่นะเออบวกเจ็ดแลกได้โอเคครับผมเดี๋ยวผมทำการแลกให้มันได้สองร้อยใบแล้วเดี๋ยวไปตีบวกกันดูนะเดี๋ยวดูก่อนว่าติดบวกห้าสักกี่ใบนะจากสองร้อยนะขึ้นหกขึ้นเจ็ดโอเคเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับผม ผมมา อ่าในรถเข็นเนี่ยอ่าแปดสิบใบนะแปดสิบใบเนี่ยผมได้มาสามสิบเอ็ดโอ้ยผมว่าช่วงนี้ตีบวกห้าเหมือนเหมือนจะง่ายนะเอออันนี้อันนี้ผมตีรอบละยี่สิบใบเนี่ยผมได้บวกสี่มาประมาณสิบเอ็ดใบแหกไปเก้าเดี๋ยวดูนะ รอดูตอนบวกห้านะ หุ้ยติดเห็นปะ หุ้ยหาว่าพูดเล่นนะจริงๆปกติแม่งแบบแม่งตีขึ้นบวกห้ายากนะดูดิ บวกห้าติดสองอันติดเห็นปะ สามอันติดอ่ะดู โอ้โหผมว่า เลทมันเหมือนกับว่าห้าไม่ยากเดี๋ยวจะไปยากหกกับเจ็ดอะไรประมาณเนี้ยดูดิถ้าใครจะตีบวกห้ามาขายทำกำไรอะผมว่าโหชั่วโมงเนี้ยแม่งต้องต้องจัดแหละ ถ้าแบบไม่ลุ้นไม่อยากลุ้นบวกเจ็ดนะไปตีบวกห้ามาตั้งขายเลย เออผมว่ากำไรแน่นอน ดูดิปกตินี่แบบสิบอันนี่ต้องติดบวกห้าแค่แบบประมาณ สามสี่อันน่ะ เนี่ยติดอีกแล้วเห็นปะ อุ้ยเยอะนะดูดิเยอะไหม สามสี่ห้าหกเจ็ด อันนี้ติด เนี่ยเห็นปะ แปดใบ ปกติบวกสี่สิบเอ็ดใบเนี่ยโอ้โหมันจะได้บวกห้าประมาณสี่ใบสามใบนะเนี่ย ดูดิและดูผมรวมดิปกติแล้วเนี่ยร้อยใบอันนี้ร้อยใบนะอีกร้อยใบอยู่ในคลังเดี๋ยวผมจะมานั่งตีอีก เนี่ยปกติร้อยใบเนี่ย จะได้ประมาณแบบยี่สิบห้ายี่สิบสี่อันนี้ได้สามสิบเก้าอ่ะเกือบโอ้โหเกือบครึ่งร้อยอ่ะ เนี่ยบวกห้าหมดเลยนะในรถเข็นเนี่ย โอเคครับผมปะเดี๋ยวผมลุยต่ออีกร้อยใบนะแล้วเดี๋ยวเอาบวกห้าทั้งหมดเนี่ยจากสองร้อยใบเนี่ยไปขึ้นหกแล้วไปลุ้นเจ็ดกันนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวนั่งตีก่อน อ่ะมาครับผมก็ อ่า นี่บวกห้าเป็นไง ก็ตีใกล้ครบแล้วนะครับผมนะอันนี้ชุดนี้สี่สิบใบนะโหน่าจะได้น้อยนะ เพราะว่า พี่เกียรติเอามาทีละยี่สิบแหละแต่ก็ได้พอได้อยู่มั้งหรือเปล่าวะ ไหนมี โอ้โห ถ้าติดแบบเนี้ยโอเค อันนี้สี่สิบใบได้มาสิบเอ็ดใบโอเคก็ไม่แย่หรอกห้ากับหกเนาะ อ่าแต่โดยรวมแล้วเนี่ยอยู่ในรถเข็นสามสิบ รอบที่แล้วผมได้สี่สิบถือว่าโคตรฟุกเลยนะ รอบที่แล้วผมได้สี่สิบถือว่าโคตรฟุกเลยนะ เออ อ่าโอเค มา ไหนขอดูหน่อย อ่าไหนวะ โทษที เบอร์นี่ อ๋อมันต้องใส่นี้ก่อนเดี๋ยวเอารถเข็น มารวมด้วย ร้อยใบแรกได้อยู่ที่สี่สิบ หกใบโหถือว่าเยอะนะ รอบสองได้สามสิบใบโอ้ดูเดต่างกันสิบหกใบอ่ะสิบหกใบเยอะมากเลยนะ เออแต่ถ้าโดยรวมแล้วเนี่ย สองร้อยใบเนี่ยถ้านับหนึ่งในสามเนี่ยควรจะได้ประมาณ หกสิบหกใบปะ อ่าควรจะได้ประมาณหกสิบหกใบซึ่งเกินคาดนะ ได้เจ็ดสิบหกใบอันนี้บวกห้าทั้งหมดนะเจ็ดสิบหกใบโอไปขายกูรวยเลยปะเนี่ย โอเคแต่เราคอนเทนต์เราจะบวกเจ็ดนะครับผมนะซึ่งเดี๋ยว โอ้ยนานมั้ยในคลิปวิดีโอเนี้ย คือผมรัวเลยแล้วกัน ผมรัวเลยแล้วกัน ดูว่าได้สักกี่ใบ โอ้โห รัวไปดิ ไม่ต้องคิดถึงบวกเจ็ดเลย บวกหกก็กรีดอ่ะ โอ้ยจะบวกเจ็ดได้ปะเนี่ย เฮ้ย อะไรครับหน้า อ่าบวกหกมาแล้ว บวกหกมาแล้วครับผมมา อันหนึ่งแล้วนะ ไหนวะ อ่าเอาคาไว้ก่อนนี่อันนี้คือบวกหกนะ บวกหกที่เรามีแล้วเสียสละบวกห้าไปเพียบอยู่เหมือนกันนะ เออตีไปเลยไม่ต้องคิดอะไรมาก เฮ้ยอ๋อโอเคเติมเงิน มา สวยเลย ตกใจหมด อ่าบวกหกสองอันน่ะ บวกหกสองอันแล้วครับ มาฮะ อ่าบวกหกสามอัน ได้ลุ้นได้ลุ้น เออต้องแลกสิทธิ์อะรอบนี้ต้องแลกสิทธิ์อะ รอบนี้ โน้ตบุ๊กต้องเป็นของเราอะ ขอสองอย่างเลย เอ้ยไม่ขอสองอย่าง ไม่โน้ตบุ๊กก็เก้าอี้ gaming อะเอ้ยบวกหกไว้อีกใบเว้ย เฮ้ยถอดมาเดี๋ยวค่อยไปลุ้นบวกเจ็ดอะ โอ้ยเออให้มันมาอีก ต้องงั้นดิ เออเออขอไปไอดีลูกรักสักวันได้ไหม เออมาอีกใบโอ้โหพี่มาดีหกอันแล้วบวกหกหกอันแล้วสบายกูแล้ว ถ้าบวกเจ็ดไม่มาเลยนี่คือแบบกูกำหมัดอะ แล้วกูจะไปป่วนพี่ทีมงานในแชทด้วย เออ แต่อย่าไปโพสนะอย่าไปโพสอะไรที่แบบดิสเครดิตในเซิร์ฟนะ แม่งโดนเตะออกจากกลุ่มนี่ไปเอาเฟซใหม่เข้ามายากมากอะนะผมบอกให้ใครที่เข้ากลุ่มแล้วก็คือระวังระวังหน่อยเด้อ เออในกลุ่มเขาคัดคนแบบ โอ้โหสี่ปีอะนับคนโกงได้เลยอะคือคนโกงแบบแทบไม่ค่อยมีเกียนอะเออเขาแบบเขาคัดกรองมาอย่างดีนะกลุ่มเรานี่เป็นกลุ่มปิดที่แบบ กันเองอะ เออปลอดภัยกันเองอย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่มีหัวเครดิตนะหัวเครดิตก็คือมีนะเต็มเซิร์ฟไปหมดถ้าใครอยากจะปลอดภัยไม่ได้ อ่าสนส่วนต่างหรือไม่ได้สนค่ากลางอะไรอย่างเงี้ยผมว่าก็เลือกทางที่ปลอดภัยสำหรับตัวเองดีกว่านะ มันก็แล้วแต่นะเออ อ่า ส่วนต่างนิดๆหน่อยๆนะหรือว่าค่ากลางนิดๆหน่อยๆเนี่ยผมว่าถ้าแลกกับความปลอดภัยผมว่า คุ้มดิ แต่ตอนนี้เริ่มไม่คุ้มแล้วบอกโหแม่งหายอ้าฮ่าพอบอกหายมาแล้วนะ โหบอกเจ็ดต้องมาสักสองอ่ะ สองแม่งไม่คุ้มสามอ่ะ สามโอ้เอาสักหนึ่งก่อนแล้วกัน ไม่มั่นใจในตัวเองเลยว่ะดูจากบวกห้าที่มันแหกดิ คิดสภาพบวกหกมึงจะรอดสักกี่อันวะ มึงจะไปถึงบวกเจ็ดสักกี่อันวะอยากรู้เลย ดูดิ แล้วอย่ากินเยอะดิ อย่ากินเยอะอย่ากินเยอะ ให้ได้ไปต่อหน่อยเว้ย โหบวกหกนี่แบบแม่งเกือบแม่งเกือบร้อยใบนะบวกหกผมอะ อ้าวแล้วสองอันติด ดูไว้ครับ ดูไว้ครับบวกหกเต็มบวกเจ็ดมันต้องมาแล้วล่ะ ก่อนจะครบร้อยสิทธิ์นะไอ้คลิปวิดีโอนี้ผมจะตัดให้ลงให้ไวๆนะเผื่อใครที่ไม่รู้ว่ากิจกรรมแบบ มันทำยังไงเนี่ยดูคลิปนี้อาจจะแบบมาทันร้อยใบแรกนะ คือบวกเจ็ดเนี่ยไม่ได้แลกได้เรื่อยๆนะจำกัดร้อยใบนะเพราะว่ามันจำกัด ห้าร้อยตั๋วเพราะว่าหนึ่งใบเนี่ยมันแลกได้ห้าตั๋วถูกไหมถ้าห้าร้อยตั๋วก็ น่าจะเป็นบวกเจ็ดร้อยใบประมาณนั้น มาโอเคครับผม อ่าเห็นพี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวจะโปรโมทเรื่องกิจกรรมอีกทีหนึ่งเดี๋ยวขอจบคลิปวิดีโอนี้ก่อนนะ มา โห ของรางวัลดีๆทั้งนั้นน่ะผมบอกเลยได้ไปคือแบบ ปีที่แล้วใครได้ไปโอ้ยดีใจกันใหญ่เลยอ่ะเออ ขนาดแบบคนในกิลด์หรือว่าเพื่อนๆเขาไม่ได้เขายังแบบดีใจด้วยเลย ของรางวัลใหญ่จริงโอ้โหแจกเป็นแสนน่ะ มาดิวะ โอ้ ขอบวกหกหน่อยดิเพื่อน บวกเจ็ดสองใบคิดว่าได้ไหมอะเนี่ยผมมีบวกหกประมาณตอนนี้มีประมาณสิบแปดใบอ่ะสิบเก้าแล้ว อ่ะดูนับจากช่องเอานะอันเนี้ยสองแถวก็สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้าเห็นไหม คิดว่าน่าจะได้บวกเจ็ดในยี่สิบใบแล้วบวกหกยี่สิบใบแล้ว คิดว่าผมจะได้บวกเจ็ดสักสักสักสามไหม แม่งโลภเกินป่าวะไม่แน่หรอก เดี๋ยวก็สูตรหลังยายอ่ะคลิปวิดีโอนี้รู้เรื่องเลย เดี๋ยวใครดูหมิ่นยายไว้เนี่ยนี่ไงมาดีพอพูดถึงยายติดให้สองอ่ะแค่นั้นแหละดูเอาว่าแบบเนี่ยติดให้สามอันติดอ่ะ ยายเดี๋ยวไปหาเลย พูดถึงยายไม่ได้เลยคือแบบติดสี่ใบติดอ่ะ โอ้โหดู ว้าแค่พูดอันนี้แค่พูดนะยังไม่ได้ไปหลบหลังยายนี่คือแบบ โอ้โหแผ่รังสีมาแล้วอะคิดสภาพนี่ไงมาเดแล้วลุยต่อเลยนี่นี่ไม่สลับหมวกด้วยคือลุยต่อเลย อ่าคือลุยต่อเลยอ่ะเดี๋ยวเอาจากรถเข็นมาไว้ในกระเป๋าก่อนนะ บวกเจ็ดเอาง่ายๆว่าติดบวกเจ็ดเนี่ยปึ้งเนี่ย ประกาศลั่นเซิร์ฟเนี่ยคือผมได้แล้วห้าตั๋วอ่าซึ่งห้าตั๋วเนี่ยผมได้โน้ตบุ๊ก ไม่ก็เก้าอี้ gaming เป็นไง หลังยายมา ไปดิบวกเจ็ดแรกยายรู้ว่ายากผมรู้ก็ไม่ได้หวังหรอกใบแรกอ่ะ เออใบที่สองก็ยังไม่หวังหรอกผมรู้ว่ามันต้องยายต้องอุ่นเครื่องไง เข้าใจได้ แต่ใบที่สามเนี่ยยาย ก็ยังเข้าใจอยู่ก็ยังเข้าใจอยู่ว่ามันก็ยากอยู่ไง นะแต่ใบที่สี่เนี่ยยาย แต่คือใบที่สี่ต้อง หรือว่าผมต้องรีตัวป่ะคือตามธรรมเนียมผมต้องรีตัวละครก่อนใช่ป่ะยาย คือแบบมาไม่ได้ทักทายนะคือแบบ เออเอ้ยยายครับผมอยากบวกเจ็ดครับ บวกเจ็ดให้ผมหน่อยดิคือ มันมีกิจกรรมที่แบบ เลยลุ้นของรางวัลเยอะแยะเลยอะยายขอหน่อย โอ้โห คือผมไม่มีเงินซื้ออีลูเทพอะยายคือแบบตีสดแล้วแบบ มาให้หน่อยได้ไหมล่ะ สักใบก็ไม่มีอะยาย คือแบบลงทุนไปยี่สิบเอ็มเลยนะยาย ขอสักใบเถอะ เจ็ดเค ยายคือคุยไว้เยอะ คือผมคุยไว้เยอะไงเข้าใจว่าว่าคุยไว้เยอะเลยอะว่าแบบเฮ้ย อ๋อคือมันอย่าใช้ macro ใช่ไหม คือมันต้องห้ามใช้ macro ใช่ไหม โอเคก็คือแบบคลิกธรรมดาแบบ ต้องใช้ต้องใช้ enter เอาหรือเปล่า ห้ามใช้เมาส์นะ ไม่เกี่ยวนะ โอเค เฮ้ยมันกูจะมาสักใบวะเนี่ยสักสิบหนึ่งวะเนี่ยหัวร้อนว่ะ ผมให้อีกสามใบอะ ผมให้อีกสามใบเลย เอออีกสามใบไม่มา พาย่อนพาย่อนกูไปละอีกสามใบไม่มากูไปละ โอ้ ยายเยยใครวะเนี่ยมึงเป็นใครเนี่ย มึงเป็นใคร เออ เนี่ยเอาไปต้าดีกว่าวะแม่งต้องริมน้ำหน่อยแหละ เมืองกาลกินีชิบหายเลยวะพาย่อน แม่งเอ้ย บวกเจ็ดสี่ใบครับพี่กบเยเคกูจะหมดกระเป๋าอยู่แล้วสักใบยังไม่มาเลยเนี่ยโอ้ คือเป้งเป้งเป้งโอ้โหเสียงแบบ ไม่เกี่ยวกับเมือง มันเกี่ยวกับไอดีกูแล้วล่ะ โอ้โห เฮ้ยถามจริง ยี่สิบเอ็มไม่มาสักใบแม่งเกินไปนะเว้ยเอาตรงเลยนะ อุ้ยมันกี่เปอร์เซ็นต์น่ะยี่สิบไม่ใช่หรอหนึ่งในห้าหรือเปล่าเนี่ยฮัลโหล เฮ้ย ถามจริง โอ้โห น้ำตากูจะไหลบวกเจ็ด เคสิบร้อยใบเอาไปเถอะกว่าใบเดียวนี่แหละ หลอกหลอกหลอกเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา หุยคือบวกหกแม่งเยอะมาก บวกหกแบบสามสิบใบป่ะเมื่อกี้เนี่ย เยอะจริงๆ โอ้โหยังดียังมันยังมีให้แบบ ใครดูคลิปวิดีโอกูแม่งท้อเลยอะจะบวกเจ็ดแม่งท้อแหละกูบอกให้ <laughs> เอาให้อย่างนั้นก็ห้าตัววะ ห้าตัวนี้มันอาจจะไปต่อยอดให้ให้ให้แบบ ของรางวัลใหญ่ก็ได้อย่าไปดูถูกกันวะ แม่งรอบที่แล้วใครแม่งสี่ตัวแม่งยังได้รางวัลใหญ่เลย ปีที่แล้วใครแม่งสี่ตัวยังได้รางวัลใหญ่เลยใช่ไหมแต่กูขอสักใบเถอะวะขอร้องเถอะแม่งยี่สิบเอ็มแม่งได้ใบเดียวน้อยเกินนะเว้ย แม่งน้อยเกิน โอ้โหบวกหกอย่างเยอะ โอ้โหแค่ใบเดียวจริงๆล่ะ โอ้ยอมเลยใครดูคลิปวิดีโอนี้คือแบบโอ้ ท้อเลย ตัดต่อได้ป่าวะ หลอกเขาว่าตีสักสิบใบอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม ไปตัดต่อเอา โอ้สองร้อยใบบวกเจ็ดใบเดียวอะ แม่งคือแบบบวกห้ามาอย่างชิวบวกหกมาอย่างสวยโอ้โหบวกเจ็ดเอาจริงผมรีบตีเกินนะจากความรู้สึกผมมาผมว่าตัวผมเองอะรีบตีเกินเดี๋ยวดูก่อนว่ามีใครแลกหรือยัง เนี่ยบวกเจ็ดเห็นปะได้บิงโกโทเค็นเนี่ยสี่ปีห้าอันอ่านี่หน้าตาเป็นอย่างนี้หน้าตาเป็นอย่างนี้นี่ไงสวยนะ อ่าสวยนะเออ ซึ่งผมได้อยู่หกใบนะเติมเงินอันนี้ได้จากการเติมเงินนะอ่าที่มันเด้งเข้าเห็นไหมตอนผมตีบวกอ่าแล้วก็อันนี้ แลกได้อีกห้า คือผมว่าคุ้มนะถ้าบวกเจ็ดได้เนี่ยคุ้มเปล่าวะ มันต้องมันต้องได้ประมาณสองสามใบนะถึงจะคุ้มนะใบเดียวผมว่าไม่ ไม่ค่อยคุ้มอ่ะผมลองแลกให้เลยนะนี่บวกเจ็ด อ่าได้ห้าอันเลยดูดินี่เติมเงินสามพันนี่ได้ได้หกอันนะ เออแต่เรามาตีบวกเจ็ดได้ห้าคิดสภาพดิ เฮ้ยมันก็คุ้มอยู่นะที่จะแบบมาเสี่ยงอ่ะอันนี้ผมมีสิบเอ็ดตัวแล้วเออเดี๋ยวไปตั้งขายกูไม่เอาแล้วของรางวัลเก้าอี้เก้าอี้อะไรไม่เอาละ หยอกหยอกหยอกเดี๋ยวมาตีอีกเดี๋ยวมาตีอีกนะเออเดี๋ยวผมมาตีอีกโอเคเดี๋ยวจะรีบลงคลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยวคลิปกาชาเนี่ยที่ผมจะกำลังจะทำเนี่ย เดี๋ยว ค่อยค่อยทำเอาคลิปนี้ให้คนรู้กิจกรรมกันก่อนแล้วกันโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะยัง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 ไปส่งสิทธิ์ให้ดูก่อนใช่ไหมหนึ่งสิทธิ์ แต่สิทธิ์มันจะไม่เรียงกันนะ คือสิทธิ์เนี่ยมันจะมาสุ่มตรงนี้ นี่นี่มันต้องมาใส่ตรงนี้นี่นี่นี่ตรงนี้เลยนะ แม่น้ำขวามือนะอ่าประมาณ ร้อยหกสามร้อยสามหกอ่าเนี่ยร้อยหกสามร้อยสามหกเซลที่ผมยืนนะเนี่ยบิงโกเนี่ยก็คือถ้ามีตั๋วเนี่ยเราก็สามารถส่งตรงนี้ได้เลยนะ อ่าพอส่งเสร็จเนี่ยพิมพ์ชื่อ เออเฮ้ยเดี๋ยวนะ คือถ้าผมใส่เนี่ยมันจะกินผมเลยใช่ไหมอ่ะผมใส่เลยแล้วกันเดี๋ยวถ้ากดออกแล้วเดี๋ยวสิทธิ์ผมหายไปหนึ่งสิทธิ์ยุ่งเลยอ่ะ เออ ถูกปะวะ ผิดนี่เดี๋ยวเขาติดต่อเราไม่ได้วะ อ่า อ่ะอย่างเงี้ยแล้วก็กดถูกต้องไปนะอาจจะผมยังไม่ส่งแล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเก็บสิทธิ์เยอะๆเอาวันใกล้ๆแล้วเดี๋ยวผมมาส่งมันจะได้ชื่อจะได้เรียงกันผมว่าชื่อเรียงกันเนี่ยไม่มีโอกาสแบบ จะได้ไม่ต้องไปโดนชื่อคนอื่นเขาไงอ่าฮะเป็นไงสูตรผมโอเคครับโหคลิปวิดีโอนี้ยาวมากนะก็ขอบคุณนะถ้าใครที่ดูอยู่นะก็สามารถมาตีบวกเจ็ด มาหาสิทธิ์ ได้หรือว่าจะไปตีจากมอนก็ได้นะตีจาก monster ทั่วๆไปเนี่ยแต่ว่า monster เนี่ยหนึ่งวันมัน มันมันมันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันเต็มสิทธิ์ที่สองร้อยสิทธิ์ จาก monster นะทั่วทั้งเซิร์ฟเลยก็คือว่าใคร drop ใคร drop เนี่ยมันจะจำกัดอยู่แค่สองร้อยน่าจะประมาณนั้นนะโอเคแต่ว่าผมว่าตีบวกน่าจะง่ายสำหรับผมไม่ต้องแย่งกับใครด้วยนะแต่ว่ามันต้องใช้ทุนเยอะว่ะเดี๋ยวผมจะตีไปล่าชูแล้วมาตีอีกนะประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับ อ่ากิจกรรมตีบวกนะก็คือกิจกรรมที่หาอ่าบิงโก token four year เนี่ยอ่าเอามา เอามาลงสิทธิ์เพื่อที่จะไปลุ้นสุ่มรางวัล อ่าของรางวัลนะนะก็นั่นแหละตามนั้นเลย หน้าเพจเลย ครับเจอใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผม